อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนผักกระโดนต้นอยู่ทงกลางนา เก็บมากินกับก้อยปลาก้อยไข่มดแดงคือสิแซ่บ นี่ละเนาะเพิ่นว่าผักอีสานมีหลายแบบเกิดขึ้นเองของล้ำค่า ย่างเลาะหาเก็บกินได้ไผปลูกไว้ก็ดีแฮงซั่นตั่วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ครับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบครับวันพุธที่เก้ามีนานะครับ เดือนนี้มีนาทั้งเดือนเลยนะครับ มีนาอยู่พี่น้องเอ้ยจะขายนาบ่ได้ แต่ว่าเดือนหน้านะครับเริ่มไถนา บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อยคึกคืนนะครับวันพุธ วันอาทิตย์นะครับคนจะหลายนะครับมื้อนี้มาพอครับ ควาย เป็นควายแต่งเขาด้วยนะครับพี่น้องเครียดให้เมียจังได้บุเอาขวนหิหมูทุบเขามัน โอ้ย นะครับ เจ้าของควายนะครับยืนอยู่นี่นี่ รูปหล่อๆนี่
โอ้ยเดี๋ยวออก YouTube
โอ้ย
เออ
หัวจะบาดเนี่ยพ่อใหญ่
บ่หัวอะไรเศร้าหัวล่ะ
อันมาจากเสาวันนี้พ่อใหญ่
มาแต่บ้านนี่คุณลูกล่ะ
ตะวานเลย
เออ
นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่
ฝันบ่ดีบ่ หลายวันไหนพ่อใหญ่บาทนี่
สองหมื่น
ควายจะ ควายจะให้เขางอนี่
สองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นเต็ม
เออ
โอ้ ราคาพอฟังตัวละ
อืม
ห่วยพี่น้อง อันอายุหลายวันไหนล่ะคือจังซี่หน่อยๆวันหนึ่ง
อายุประมาณ สี่ปีนี่ล่ะ
สี่ปี
อืม
มันเป็นควายหน่อยเนาะ ควายบ่ใหญ่
เออควายบ่ใหญ่ควายน้อย
ควายหน่อยนะครับ มันมีลูกมาแล้วบ่พ่อ มันเสื่องเป็นสมเป็นอยู่บ่
มีแล้ว มีแล้ว
ควายผู้ขึ้นอยากเสื่องมันอยู่บ่ มีลูกอยู่เนาะ
มี
มีลูกมาแล้วนะครับ
อืม
ขายสองหมื่น
ลูกมันขายไปแล้ว
ราคาปันเทเกลือถิ่มถือแห้ง
ถือแห้ง
ครับ งามก็งาม
อืมติดต่อได้
เจ็ดตัวพ่อไงตัวใดอีก
ฮะ
แม่ลูกห้องไว้เท่าไหร่ก็ได้
ห้องแสนสอง
แสนสองนะครับ ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
สม สมไม่ได้สี่เดือนเก่าเจริญ
ตอนนี้แม่สมแล้ว เก้าเจริญ
เก่าเจริญ
สี่เดือน
สี่เดือน
ลูกเลยลูกมีใบบ่
ลูกบ่มีใบ
อ๋อลูกบ่มีใบแต่แม่สมเก่าเจริญมาได้สี่เดือนนะครับประกันท้อง
ประกันท้อง
สูงหลายมันได้ครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบกว่าได้ แม่มันนี่
ร้อยสามสิบบวก
ประมาณร้อยสามสิบกว่าได้ ห้องไปแสนสองนะครับเก่าเจริญประกันท้องให้นำ
ประกันท้องสี่เดือน
ประกันท้องสี่เดือนนะครับ ลูกงามเด้อขนาดว่าลูกตัวนี้ สมโตบ่
สมโตเลยนี่
จ่ายลูกงามนะครับ
ให้ลูกงาม
สมโต ลูกยังน้อยๆเนาะ ขอเบอร์โทรครับพ่อ
เก้าเอ้ยศูนย์เก้าสี่สี่สามสามเก้าแปดสองสองศูนย์
ครับผม
พอไทย
บ้านได้ครับ
สิงห์ใหม่
สีเมืองใหม่เด้อนะครับ เออถ้าได้อยากได้ควายตัวนี้ก็โทรหาเพิ่นนี่ละพ่อเพิ่นนี่สองหมื่นนั่นนะครับที่พ่อใหญ่ว่านะ
มา แสนสอง ต่ออะไรต่ออะไรครับ
ครับผม เออถ้ารวมนี่ก็แสนสี่นะครับ
แสนสี่สามตัวเพิ่มตัวตู้
<laughs> สามตัว ครับ กับควายตู้หน่อย
อ้าวครับอ่ะ
ครับประกันทองน้ำ
กันทอง
งามงามครับครับขอบคุณครับ
มาเลย
มาอีกแล้ว จักรจัน
แม่น
เอามือนี่คือว่ามันคือว่ามีเหตุการณ์นั้น ฝั่งหนึ่งกินโน่นข้างกลางเขียดอันแล้วก็มีแมงจักจัน มันขึ้นมาเป็นสุดๆแนวนี้
คร้านงวก
แค่นงวก อายุหลายวันไหน
อายุประมาณปีกับอีกสามเดือนครับ
ปีสามเดือนนะครับสูงประมาณ ร้อยเศร้า
ครับผม
ร้อยเศร้านี่แหละเปิดไปเท่าไหรครับผู้เบา
อะไรครับ
ราคา
สามหมื่นสองพันห้าห้องไว้ครับ ต่อรองได้ครับ
สามหมื่นสองพันห้านะครับห้องไว้บ้านไหนครับ
บ้านในใต้ครับ
ไรใต้
อำเภอพิบูล
พี่ พี่บูลนะครับ
ครับ
ขนแดงๆเลย ตัวเมียนะครับขัวหามงามแห้งนะครับ แข้งขาประกันให้
ครับผม
ขาถกขาถอนบ่มีนะครับ งามอยู่นะครับค่อยแม่หน่อยๆแต่ว่างาม แข้งขาหาง หางผัวใหญ่แห้งนะครับ ท้ายกระดูก ใส่เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสี่ครับ เจ็ดห้าเก้า สองสองเจ็ดสามครับ
ครับผมพี่บูนเดอร์ไรไต่นะครับ
ครับผมไร่ใต้ครับ
อยากได้โทรหาเพิ่น ควายหน่อยงามๆไปเลี้ยง งามๆนะครับกระดูกกับหางมันแล้วก็หน้าตาก็โอเคนะครับใส่ได้ ขอบคุณครับผู้เบา เอาได้ครับแม่สาวหน่อยเบิดจุ่มเลย งามๆนะครับ ตัวแรกเท่าไหร่น้อง
หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปด โอ้หกหมื่นแปดนะครับ เอา สูงประมาณ ร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับ หกหมื่นแปดมันมีเสื้อสายอยู่วะ
มีอยู่ครับ
ลูกเขายัง
อิหยังเพชร
โอ้เจริญทรัพย์อิหยังเงี้ย
ของยังก็
เจริญทรัพย์ครับ
เจริญทรัพย์ ทับมาเท่าไหร่
แล้วครับ
ตัวนี้
ตอนนี้มา
ต้นเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้า
เท่าไหร่วะ
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้านะครับ น้อยๆมีเสื้ออยู่คือแพงแท้
มีครับ
นี่ครับ
มีเสื้อมีสายอยู่ ใกล้เคียงกันครับตัวนั้น
ครับ
เถิบมาตัวนี้เลยครับนี่
สามหมื่นแปดพันห้า
ตัวนี้สามหมื่นแปดพันห้าครับ
สามหมื่นแปดนะครับพี่น้องสังเกตด้วยควายมันซ้ำกันนะครับเจ็ดหมื่นกับสามหมื่น แต่ว่าลักษณะบ่คือกัน อ่าตัวนี้ลักษณะมันจะกระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่หางใหญ่ ราคาควายธรรมดาบ้านๆ มันก็จะบางๆกว่านะครับเนื้อหนังมันเดี๋ยวเพื่อว่าเบื้องหน้าตามันนั่งปุ่นตัวนี้เท่าไรยังไงนี่
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นหานะครับตัวนี้ จักปีตัวนี้
ปีปลายครับ
ใหญ่นะครับกระดูกแข้งขา ใหญ่ดี ใส่เบอร์โทรเนี่ยผู้เบา
ศูนย์เก้าหก แปดสามศูนย์สามสี่สองสองครับ
ครับผม บ้านไหนครับ
ตะการครับ
ตะการนะครับ เอาให้เบิ้งตัวนี้ก่อนนะครับ แปดสิบห้าวะ
แม่นครับ
แปดสิบห้ามันลูกของตัวใด
ตัวนี้
มีเสื้อสายอยู่วะ
มันมีอยู่ครับแต่มันอยู่ในกระเป๋า
มีใบให้อยู่
เพิ่นเอาไปแม่นครับแม่น
มีใบมีเสื้อมีสายนะครับ มันอายุเพิ่นหลายน้องเบิ่ง
บ่ครับบ่ปีกว่า
ควายปีกว่านะครับแต่ว่าใหญ่แห้ง ขนบ่ค่อยมีเนาะเพิ่นนี่
บ่ครับ
ขนบางๆ แต่ว่าอัตลักษณ์ควายมีไทยมีนะครับ เทิบมาตัวนี้นะครับราคาต่ำกว่าหมู่เท่าไรกับผู้บ่าว สามหมื่นแปดนะครับเอาหน้าตา เทิบมาตัวนี้นะครับ เท่าไรก็เฮ้อ
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดสิบห้านะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
หกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดนะครับ ควายหน่อยนะครับแต่ว่ามันเป็นลูกควายที่มี เสื้อสายนะครับราคามันก็สูงแน่มันงามนะครับมันงาม เออเบิ้งตัวนั้นที่ล่ะ บอกง่ายเลยเนาะแข้งขามันหน้าตามันนะครับ อยากได้โทรหาน้องคนนะครับขอบคุณครับน้องครับ แม่ลูกแม่โคมนะครับลูกแม่ ลูกตัวแม่บ่
ครับผมไทยเลยครับไทยเลยลูกเลย
ลูกตัวแม่นะครับงามๆนี่
ลูกแม่ครับผม
อันพี่เสื้อจับนานี่ งามดีเด้อนะครับลูกมัน ใจลูกตัวแม่ราคาเท่าไหร่ครับ
แม่ลูกหกหมื่นแปดครับห้อง
ห้องไปหกสิบแปดนะครับเด่นเด่นลูกมันเด้อนะครับ ลูกเด่นแห้ง สูงหลายมาได้ครับแม่มัน
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับประมาณเด้อ
ประมาณร้อยสามสิบห้านะครับบวกลบนิดหน่อย
มาวัดเอาเองครับ ครับ
นี่หน้าตาแม่นะครับหกสิบแปด ลูกเท่าไหร่ครับนั่น
ลูกสามครับสี่สี่คือมันในท้องในท้องว่างสมเอาเองไปสมเอาเอง
ตอนนี้ท้องยังว่างนะครับลูกยังหน่อยอยู่
ครับบ่ได้สมครับ
ใส่เบอร์โทรนี่ไอ้
ศูนย์หกสี่
ครับ
สองเก้าห้าห้าหนึ่งห้าหก
บ้านน้ำครับไอ้ครับ
สีเมืองใหม่ครับตำบลดอนใหญ่
สีเมืองใหม่เด้อนะครับเด่นเด่นขึ้นลูกมันนะครับแม่มันก็งามดี ลูกที่สามนะครับยางอยู่นี่ ลูกซีไปสมเบา งามของอ้ายเพิ่นอยู่นะครับสนใจโทรหาอ้ายเพิ่น โค้งสร้างดีๆอ่างใหญ่ๆ
เน้นเน้นเบอร์โทรให้เพิ่นนะครับศูนย์ศูนย์หกสี่ สองเก้าห้าห้าหนึ่งห้าหก
เอาครับโทรหาอ้ายเพิ่นเด้อนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่เป็นช่องอ่าช่องยังก่อนซื้อช่อง คือชื่อช่องยังไงครับ
สุทธิวัฒน์ครับ
สุทธิวัฒน์นะครับ <laughs> เป็นช่อง ไลฟ์สดเด้อพี่น้องตลาดงัวควายนะครับส่วนมากช่องเพิ่นจะเป็นช่องที่ไลฟ์สดนะครับ
แม่นบ่ครับ เรื่องไลฟ์สดทั้งคลิปเหมือนกันครับ
ครับผมผู้ที่ตามหลายนะครับตัวนี้นะครับ อยากเบิ่งสดสดบรรยากาศซื้อขายสดสดนะครับติดตามช่องเพิ่นไว้นะครับ
ครับผม
สุทธิวัฒน์นี่ครับหน้าตาเจ้าของช่องเพิ่น
ชื่อได้บ่
ครับรูปหล่อๆนี่นะครับหุ่นดีๆ
แม่นบ่
ของไงครับ แอล ดี ครับ
แม่นบ่
ทักหาเพิ่นหล่นนะครับ ครับ
ฮะกินน้ำพุระเลียดบ่
เป็นเจ้าของฟาร์มนะครับตอนนี้กำลังขยายสาขานะครับ
อ่าๆฮะ
มีจักสาขาครับตอนนี้
ไม่กำลังขยายกำลังขยายครับ
กำลังขยายสาขานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเพิ่นรับ
ครับผม
สมเนาะ สมงัวสมควายนะครับ
โอ้ยอย่าว่าสมอย่างอื่นนำเลย
ไม่ห่างไม่หมายก็รับสมอยู่บ่
บ่ครับอันนั้นของเสียหยอง
เอาอันนั้นของเสียยัง
<laughs> ของเสียหยองครับผู้นั้น
สมเทียมงัวควายนะครับฉีดยาทุกอย่าง
ครับผม ยาบำรุงยาถ่ายพยาธินี่นะครับ
ได้เบิดทักหาเพิ่นนะครับเอา
เบสิก ครับผม
ช่องไงบริการประทับใจครับ ไม่ห่างไม่หมายราคาพิเศษ
ส่อง เอออะไรส่งให้เสียหยองครับ ส่งให้เสียหยอง ไอ้เนี่ยล่ะช่องน้อยๆหรอกครับช่องบ่ใหญ่หรอกเขาก็เฮ็ดไปนำกันนี่แหละครับช่องน้อยๆเออคือคืออยู่แนวนั้น
ว่าเป็นหยังว่าเจ้าของไง
<laughs> เอามันมันครับผม
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับท่าน
ครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ คนรอๆควายงามๆ พกใบไว้ดาก ว่ามันพกถุงยางนะครับพกใบ <laughs> ผสมเท่าไหร่เบาๆ
ห้องหกสิบครับ
ห้องไปหกสิบนะครับบักไงเลย ท้องบ่
กำลังผ่านรอบครับ
ทานรอบหนึ่ง
ครับผม
ใส่เข้าไปยังในท้องมันนั่น
เก่าเจริญ
เก้าเจริญผ่านรอบหนึ่งนะครับ งามดีนะครับท้องเท่าไหร่
เป็นว่าทองหนึ่งทองแรก
ท้องแรก เขาก็ถือเต่าเท่าแรกนะครับ
แมนกำลังถือเปิดซิ่ง
ผ่านรอบมา แข้งขาใหญ่ๆ ใส่เบอร์โทรน้ำครับ
ศูนย์เก้าห้าครับสามสี่แปดสองสี่เจ็ดหก
ขาใหญ่อ่างใหญ่ งามตัวละ เนื้อโตดีครับคือควายแม่สาวนี่ ถ้ามันผู้สาวก็ท่าขี้มตลอดแล้วนี่
<laughs>
อย่างงามเลย โทรหาเบิร์นเดอร์นะครับ เอาให้เบิ้งดากเบิ้งหาง
บักเถอกันเศร้าเก่าพอ
เบิ้งนุ่ม นุ่มยังสมพูของตองว่าท่านถือกดูดนะครับ
มันห้องเศร้าเก่า
เหี่ยวนิดหน่อยเพราะว่าเจ้าของควายเพิ่นบายเลน
แม่
โทรหาเบิร์นเดอร์นะครับนี่รูปหล่อๆ
สองหมื่นเก้าพัน
ครับ
แม่น
ตัวนี้ของเจ้ากันบ่
แม่นครับผม
กำลังต่อรองอยู่เท่าไรนี่
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้านะครับกำลังต่อรองอยู่งามๆแม่บ่
ผูครับผม
ตัวผู้เด้อนะครับตัวนี้ เสื่องเป็นละบ่
ใกล้ละ
ใกล้ละ
กำลังกำลังหัด
กำลังหัดแต่ว่าคนจูงเป็นแล้วนะครับ
<laughs>
พอได้อยู่คนจูงแต่ควายยังกำลังหัด ราคาบ่ถึงสามเนาะ
แม่น
เอาควายหน่อยๆไปเลี้ยงนะครับ
ต่อรองได้
ช่วงนี้ฝนมาหญ้ากำลังเขียว ราคาเป็นจะซื้ออยู่ครับโทรหาเพิ่นนะครับนั่นเจ้าของควายนะครับ
ครับผม
ตะการพืชผลเนาะ
เดชอุดมครับผม
โอ้ ง่ายบ้านให้เพิ่นเรียบร้อย เดชอุดมเด้อนะครับพี่น้องขอบคุณครับน้องครับ
ครับผม
ในห้อย อันในห้อยรุ่นใหม่ครับบ่ไปโรงเรียนซะบ่
เขาปิดเทอมแล้วได้สอบแล้วเมื่อวานนี้
ว่าปิดเทอมขายควายปุ๊บเลย บ้านไหนน้อง
สองเจ็ดคือเก่ายังรวมสองเจ็ด
ช่อง ย่างลุมช่องเจ็ดนะครับในห้อยรุ่นใหม่นะครับ อันราคาเท่าไหร่น้องจูงอยู่นี่
เศร้าเศร้าสี่มองเรารุดได้อยู่ร้อยหนึ่ง
ยี่สิบสี่มองเอา มองบ่เอาเด้
มองว่าเอากัน สองอ่าเท่าไรวะ
สองสี่นะครับ
สองหมื่นสามพันแปดมองว่าเอา
ควายแม่สาวเนาะ
แม่สาวแม่สาว
ควายแม่สาวนะครับสูงหลายมาไหนเอาไปวัดมาแล้วบ่
หัวจักเด้อมาจับเอาอยู่นี่แล้วก็มานี่
คือบ่เอาไปวัดมาก่อนให้ลุงพอวัดซะก่อน
สิบ่ไรอยู่พอร้อยเศร้าหา
ลอยเสาหาขึ้นได้อยู่ดอกน้อง แม่สาวน้อยๆเนาะ
แม่นครับ
ราคาเบาแห้งเด้อครับควายตัวนี้ นมซี บ่ทันถึกดูด
บ่ครับบ่
เหี่ยวน้อยๆนะครับเพราะว่าน้องมันบายเลนนี่มันเศร้า ครับ ใส่เบอร์โทรนำน้องละ
ศูนย์หกสี่หกศูนย์สี่เก้าสองสามห้า
อายุเท่าไหร่นี่เจ้าของควายนี่
สิบห้าครับสิบห้า
สิบห้านะครับพี่น้อง จักค้าจักขายจักหาเงินหาคำนะครับบ่แม่นสิบห้าคือลูกผมนะครับบ่ว่าผู้อื่นดอกเล่นแต่เกม <laughs> เล่นเกมอยู่วะ
บ่ครับ
เกมบ่เล่นนะครับ เฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ครับน้อง
ปีแรกนี่นะครับ
ปีแรกเอา ฝาก ควายน้องหัวนำนะครับราคาถือแห้งสองสี่นะครับโทรหาน้องคนเด้ออยากได้นะครับ
ครับผม
ควายแม่
ครับ
แม่สาวงามๆนะครับ ถือว่าถือที่สุดแล้วในตลาดมื้อนี้ครับ น้องก็หน้าตาดี ของอาจบ่ทันใหญ่ใหญ่แล้วบ่ ของใหญ่แน่แล้วบ่
บ่ครับ
ของก็บ่ทันใหญ่นะครับ เอาขอบคุณน้องๆครับ
ครับ
เอามื้อนี้ราคาบ่แพงแห้งนะครับควาย ตัวแพงก็แพงแล้ววะตัวบ่แพงก็บ่แพง ห้องไว้เท่าไรผู้เบา
สองเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดบ้านใดครับ
พี่บูลครับ
พี่บูลมั่งสาหารนะครับควายแม่บ่
ว่าเถอะครับ
เถิกน้อยเด้อนะครับเถิกน้อย หางงามดีนะครับ หัวอายุมันอยู่บ่ครับ
ได้แขวคู่หนึ่งครับ
แขวคู่หนึ่งนะครับ
แขวคู่หนึ่ง
แขวคู่หนึ่งนี่หมายความว่าจังไง คือว่าทรัดทนอบาดนี่
มันสิ มันสิเข้าสามปีนะครับ
ฮะ แขวคู่หนึ่งนี่สิเข้าสามปี
ครับ
ถ้าบ่ได้แขวนี่แสดงว่าบ่ถึงสามบ่
ครับ
นี่นะครับคนขาย รอคู่
มอเตอร์มานัดแรกครับ
ฮะ
มอเตอร์มานัดแรก
มานัดแรก
ครับเด็
มือใหม่บ่อยู่นี่
ครับมือใหม่มือใหม่ขายไป้ขายแม่ลูกครับไปคมหนึ่งมัน
โอ ขายโคม
ครับ
ขายไปแล้วโคมหนึ่ง
ครับ
โอ้เดือตัวหนึ่ง
เหลือผู้หน่อยตัวเดียวครับ
สองเท่าไรก็
สองเจ็ดครับ
สองเจ็ดครับใส่เบอร์โทรนำผู้เบา
ศูนย์เก้าสี่ สามศูนย์แปดแปดสี่หนึ่งศูนย์
เอาค่อยทึกหน่อยนะครับสมเป็นหรือบ่
โอ้ยสิบ่เป็นมั้งครับปานนี้ <laughs> คนนึกว่า
สิสิบ่เป็นมันในโลกเบิ่งสิสู่คนบ่ได้นะเบิ่งนี่
ครับ
ครับคนนี่สิเป็นอยู่นะครับ เอาโทรหาเพิ่นเด้อนะครับ
ครับ
ควายนี่หน่อยราคาถึกๆประมาณสิเข้าสามปีเนาะ
ครับ
นี่หน้าตานะครับ เชื่องหูดีของเพิ่นอยู่ สูง ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่แหละครับ ขอบคุณครับผู้เบา พี่ครับในห้อย ในห้อยเคยเล่นหนังนะครับนี่
อ่า
เรื่องอัน
นายหอเทมิน
ในห้อยทมินนะครับโบ มาจากโตคุณพ่อ
มาสามตัวนี่
สามตัว
มาสามตัว
จุ่มนี่
จุ่มนี่
ห้องราคาร่วมจุ่มบ่
ว่าค่าร่วมจุ่มนี่
หลายไปได้ครับจุ่มนี่
หกหมื่นแปด
หกหมื่นแปด วัดจุ่มเลย
บดจุ่มนี่สามตัว
หัว
ราคาถูกๆบ่
บ่แยกบ่ยัง เดี๋ยวพี่น้องหก
แยกก็ให้บ่มักแยกก็แยกให้
หกหมื่นแปดตัวนั้นก็สิแปดพันตัวนี้ก็สิตัวละสามหมื่น ก็สั่นกับตัวนั้นก็จักหมื่นตัวพวกนี้ก็บ่ถึงสามเลยบาทนี่
อืม ตัวนี้
บ่แพงตัวนี้
สองกว่ากับ หมื่นกว่าหั่นล่ะ
โอ้ยว่ามันขายอันเทเกลือทิมเนี่ยหกหมื่นแปด
ปานนี้ ปานนี้เพิ่นก็บ่ซื้ออย่างนี้จังเฮ็ดจั่งใดคือจะขายแต่จังว่าเป็นผู้สะสมกัน
มันเป็นยังไงมันเถ่าแห้งไปเยอะนี่
บ่ทันเฒ่าแล้วมันจ่อยซื่อๆนี่ติ
มันจอย มันมันสิเถ่าซ้ำคนอยู่บ่
แล้วก็ซ้ำผูกควายมันผูกกินหินก็ได้พุ่นใด
เนี่ยเป็นยังก็ไปผูกกินหิน
มันอึดหญ้าอึดหญ้าผูกเขาผูกใส่หินเท่านั้นตัว
อยู่บ้านใดพ่ออยู่บ้านใด
อยู่ตานสุม
ตาลสุมนะครับโอ้เขาก็หูตาลสุมผูกควายกินหินมัน
อืมโพดหลาย
โหดร้ายเนาะจอยเด้อพ่อเนาะ
จ่อยจ่อย
เบิ่งเขาครับคาราบาวนี่ โอ้ ยางโหดเลยอายุหลายไปไหนหูอยู่พ่อ
อายุอ่อนบ่ ตัวนี้ก็ได้ลูก
บ่
อ่า
ส่งมันคือเถ่าแทนนะ
คันเดี๋ยวคันมันหิวมา
บ่
อืม
มันบ่ใสเนาะ ถ้ามันแสบมันตึงนี่คือสีงามอยู่นี่นี่
จ่อยมาเฒ่าเขาโลด
มันเหมือนเหี่ยวมันเถ่ามันจอยเนาะ
คันนี้ กินอิ่มกินพี่กินอิ่มกินพี่เขาแล้วก็สาวขึ้นได้
จอยนะครับควายแบบโค้งเลย ลูกมันบ่น่ะ
ตัวนั้นลูกคาราบาว
ตัวนี้ลูกคาราบาวตัวผู้นะครับนี่ เออ สามตัวไปเลยแม่สองนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้น้องตัวนี้น้องมัน
ท้องนั่นหมดนี่ ท้องอยู่บ่
น้องมันน้องอีนั่น
น้องคาราบาวครับตัวนี้ เป็นหงาคาราวาน อัน ท้องอยู่บ่
บ่ตัวนี้ถอดลูกออกมันแต่
ตัวนี้เขาก็แยกลูกขาย
แยกแยกลูก
ตัวนั้นแม่ลูก
แม่ลูกลูกเท่ากันเราจะ
เออจัดไปสามเลยหกสิบแปดเบอร์โทรมาพ่อ
ได้แยกลูกตัวนี้ เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า ห้าสองเก้า เก้าศูนย์สี่ศูนย์
โทรหาพ่อเพิ่นนะครับผู้ใดมีหยาหลายๆลองเอาไปใส่เบิ้งนี่
ตาลสุม
ครับตาลสุมตำบลได้พ่อ
ตำบลสำโรง
ตำบลสำโรงตาลสุมนะครับต่อพี่บุญ โอ้งามอยู่นะครับเขามัน โตมันจอยยักหน่อยซื้อ
ครับ
โทรหาพ่อเพิ่นเด้อนะครับนี่ ดาราใหญ่นี่เกือบบ่ใส่เด้อนะครับนี่ ร้านเกือบนี่เจ๊งไปแต่แถบ
หาพ่อค้าว่าใส่เกือบว่าซั่นถามง่ายปานหยัง
ครับ เออ ต่อรองได้คุยง่าย
ต่อคุยได้
ขอบคุณครับพ่อครับ เอาอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับควายเขาเขาเรียกว่าเขาทรงอุ้มบาทเด้อนะครับ
อุ้มบาท อุ้มบาทอุ้มบาทอุ้มบาท
อุ้มบาท ว่ามันเพิ่นเอาขนหมูทับลงได้นะครับมันเป็นทรงนี่ <laughs> ทรงนี่ปลอดภัยนะครับ อันตกรถนี่วัตยานหัวแตกเพราะว่า
เฮ้ยมูมี่
มันหุ่มเลยเลยปานหมวกกันน็อก
ขึ้นรถก็สบาย
เออ หัวมันนี่เบิ่งเบิ่งครับเขามัน
มัวจะไปกีดผู้ไหน
ว่ามันจอดกันหรอบ่
กำลังครับกำลังที่จอดน้อยเดียว
เหลือน้อยเดียวนะครับจอดกันเห็นบ่
เบิ่งมาเลยครับ
โอ้ ห้องราคาไปเท่าไหร่ครับ
ผมเดียวหาหมื่นสาม
ห้าสิบสามท่องบ่นี่ใหญ่ๆนี่
ห่วยมัวมัวจักผมซื้อคือกันมามัวหันเลยครับของผม
บ่ได้ทับ
ครับ
ห้าสิบสามครับ ปลอดภัย ส้น ย่านอย่างเดียวอันย่านเขามันไปซุบต่อแล้วมันฆ่ากันเงืองอยู่หัน
บ่มีสูบครับ รับประกันให้
บ่
ขันไปสูบให้ซื้อๆ
เก่งกว่านั่นบ่
โอ้ย
อัน หมูส้นนี่ว่าถือหัวนะครับถือแต่เขามัน
เออถูกต้อง
อ่างใหญ่แห้งเด้อท้องมันนะครับใหญ่ สูงประมาณเกือบร้อยสามสิบได้
ร้อยยี่สิบห้ากว่าครับ
ร้อยยี่สิบห้ากว่า บ้านได้ไอ้
บ้านราชสมดีครับ
ทางไหนนอบานนี่
โอ้ยอำเภอตะการ
บ้านลาดสมดีตะการนะครับ
ครับ
ใส่เบอร์โทรนี่ไอ้
ตำบลกุศกร
แถวกุศกรเนาะ
ครับ
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร เออคนบอกน้องชายบอก
ศูนย์แปดห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดบ่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดสามสามนะครับโทรหาเพิ่น
ถูกต้อง
มาจากตัวอีก
นี่แหละครับนี่
แม่นเบิด
ครับ
โถ เบิดจุ่มเลย
มักมักแบบไรก็เลย
เท่าไรนี่นี่ตัวนี้แม่นี่
เพราะแม่นี่มันค่อยขายแล้วตัวแม่นั่น
ขายแล้วเนาะ
ขายแล้ว
เอาเธอมาแม่นี่แม่ลูกบ่
แม่ลูกของหัวหน้าเพิ่นหันให้เพิ่นว่า
เท่าไรหัวหน้า หกสิบแปดนะครับแม่ลูกนี่บ่ลูกมัน
แม่นั่น
แม่ลูกลูกแม่ครับตัวนี้
ลูกแม่ลูกแม่ครับลูกแม่
ห้องไปหกสิบแปด
อืม
สูงร้อยสามสิบถึงนะครับ
ต่อได้ต่อได้อีก
ต่อได้พร้อม
อืมรถให้ได้ครับ
นี่นะครับหน้าตาลูก แม่ลูกนะครับ เถิบมาเท่าไหรครับ
เธอมาแม่นั่นสี่สี่สิบหกครับ
สี่สิบหกว่าแม่นี่
แม่น
โอ้มันคือใหญ่หายแท้
อืม
ท้องอยู่บ่ คืออ่างใหญ่หายแท้
นี่
ควรน่ะ โอ้หาง
สี่สิบหกครับ
มีลูกมาแล้ววะทีหนึ่ง
มีแล้วครับผมขายไปแล้วลูกมัน
ขายลูกไปแล้วนะครับใหญ่แห้งหนางามนะครับ
ขายไปแล้วครับ
ยังไม่ได้สมอีก
ย่าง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  แน่เพิ่นสิว่าช่องมาแล้วน้องน้องสมก่อนเนาะ
มันที่ท้องว่า ท้องใหญ่ๆปานนี่อ่างใหญ่แห้ง
อืม
ตาแต้มแก้มจ้ำมีนะครับ
ครับตาแต้ม
ร้อยสามสิบบวกได้นะครับ ถึงสามสิบห้าพุ่นละ
ประมาณนี้ครับ
เท่าไรบาทนี่หมอนี่
ตัวนี้แม่ลูกแต่ว่ากันแม่มันก็ได้อยู่แต่ลูกนี่นี่นี่ลูกสาว
เท่าไรบาทนี่
แม่ลูก ผมห้องแสน สองหมื่นแปดพัน
สองแสนหมื่นแปด
เออแม่ลูกแม่ลูกครับนั่นนั่นลูกลูกกับตัวลูกแม่
แม่ลูก ลูกบักใหญ่เลย
สองหมื่นแปดพันครับ
แต่ลูกเขาได้
ลูกมันเอาสี่สิบสามครับ
ลูกสี่สิบสาม
ครับ
แม่มันท้องอยู่บ่
โอ้ยท้องแล้วครับ
แม่ท้องนะครับบ่มันลอยสามสิบห้าขึ้นพุ่นบ่
ท้อง แม่มันก็พุ่นนะครับ
ความสูงนะครับใจลูกนี่ครับลูกแม่นี่เนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่บักใหญ่บักหนาเลย
ตัวแม่เอาขันบ่เสื้อก็เอาไปทายทั้งก้นให้เพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ยครับ
ครับ ห้องแสนสองหมื่นแปดพัน
ครับ
แม่ลูก ถ้าแตลูกจึงตัวเดียวสี่เท่าไรเกาะ สี่หมื่นเท่าไรลูกมัน
ผมจะเอาสี่หมื่นสาม
สี่สิบสามแม่มันเนี่ยครับ
แม่มันก็สีเราเจ็ดหมื่นนี่ละครับน้อยๆ
แม่มันเจ็ดหมื่นท้องเจ็ดเดือน
ห่วย ท้องยักเดือนเนาะ
สูงเลยครับสูงดี อ่างใหญ่แห้งท้องแน่นอนเบิ่งเบิ่ง
ห่วยมัน ร้อยสามสิบน้อยๆอยู่หรอกครับ
บนน้อยได้หลายเติบสามสิบห้าขึ้นได้นะครับเพียงเอิกผมเลย
เดี๋ยวพอสิว่าอีกเด้คันบ่อันนั้นเนาะ
ครับ ต้นนี้เท่าไรบาทนี่ลูกน้อยนี่
ลูกร้อยห้าเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดครับลูกยังน้อยๆอยู่
ครับ
นี่นะครับลูกมัน
เดือดมงคลหมดเลยนั่น
ลูกเขาได้เกาะลูกเขาได้เกาะ
มีมีมีใบให้พร้อมหมดตัวเพิ่นนั่น
ลูกใบยังเกาะ
เจ้าพายุเฮือมงคลมาลืมมา
เจ้าพายุนะครับบีบบีบอ้ายบีบ
โอ้ยมันก็บ่จักได้เฮ็ด
เจ้าพายุนะครับตัวนี้ น้อยๆหาเท่าได้ก็ได้
ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ด ต่อรองได้เบอร์โทรเบอร์เด่นละครับโทรหาเพิ่นโหลด
เบอร์เดียวครับเบอร์เดียวนะ
ครับสนใจตัวใดโทรไล่มาแต่แม่เขาอุ้มบาทพุ่นละ
เออ
ครับ
อุ้ยนี่นี่เห็นบ่ลุกโอ้ยเพิ่นเมื่อยบ้างนี่ลุกจะเอาได้แล่นหยอกคนขนาดได้นี่
เออเมื่อยสิมาแต่เช้า
ลุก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  โอ้ยลุกที่ล่ะลุกที่
ผู้ซั่นบ่
ผู้ ขันแม่บ่ว่าได้ราคานี่
หันยิ้มอยู่นี่ละ
ลุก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 ละ
มันบ่ลูกสร้างมัน
โอ้ยเพิ่นข้านหลายเพิ่นข้านลูกหลาย
เอ้า